รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจครั้งนะครับ แขกรับเชิญผมในวันนี้เนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าทำทุกอย่างเลยนะครับ เริ่มจากนักเขียน เขียนบทละคร เขียนบทภาพยนตร์ แต่งเพลง ร้องเพลง กำกับเอง และยังเป็นนักแสดง one man show ด้วยโอ้โหผู้ชายคนนี้เขาทำทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ และตอนนี้เรามาพบกับผู้ชายมากความสามารถคนนี้กันเลยดีกว่านะครับ กับพี่พิง ลำพระเพลิงครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชีย ด้วยเลนส์ตระกูล EF กว่า 60 รุ่นจาก Canon
มนุษย์เราเนี่ยกระพริบตาวันละมากกว่า 25,000 ครั้ง แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่รู้คือโอกาสมาแค่พริบตาเดียวนะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับใครหลายๆคนก็ตามอะถ้าคุณชั่งใจดูแล้วนะว่าไม่ร้อนเงินจนเกินไปนักอะให้เลือกโอกาสเถอะโอกาสมันยิ่งใหญ่กว่าเงินมากอะ
พี่พิงสวัสดีครับ วันนี้จะทำการสัมภาษณ์แบบใบ้ๆใช่ไหมพี่ เพราะเนื่องจากว่าพี่ยังอยู่ในบทละคร นักแสดงใบ้ใช่ป่ะ ใส่นี่คือต้องใบ้ใช่ไหมฮะ
จริงๆไม่ใบ้หรอกคือมันขี้เกียจแต่งหน้าแล้วสวัสดีครับขออนุญาตสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยนะครับ
<laughs> แล้วตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่บ้างครับ อันนี้ผมรู้ว่านี่คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
แหมถามชงซะขนาดนี้ คือตอนนี้ก็กำลังทำโชว์อยู่ด้วยครับเป็นคนที่ทำอะไรหลากหลายโชคดีนะครับมีงานหลากหลายก็ทำเขียนบทละครโทรทัศน์กำกับละครเขียนบทภาพยนตร์ทำหนังบางทีก็ไปเล่นตลกตามข้างถนนบ้างแล้วแต่ใครจะจ้าง
ฮะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมแอบทราบมาว่าชีวิตพี่ตอนเด็กๆเนี่ยก็ลำบากอยู่เหมือนกัน ตอนเด็กชีวิตของพี่เป็นยังไงครับ
ชีวิตวัยเด็กมาจากครอบครัวแตกแยก
ครับ
พ่อแม่ไม่สนใจตัวก็เตี้ยหน้าก็โทรมผู้หญิงก็ไม่ชอบเรารู้สึกว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นเราเนี่ยไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรเราจึงทำทุกอย่างเพื่อแสวงหาการยอมรับพยายามแบบเลอะเทอะมากอ่ะคือ
อืม อืม เช่นอะไรบ้างอะพี่
ทำทุกอย่างเพื่อให้คนมองเป็นต้นว่าถ้าเข้าแถวหน้าเสาธงเนี้ย
เออ
จะต้องร้องเพลงชาติ คนอื่นเขาชโยไปแล้วประเทศประไทยชโยเราก็จะรอจังหวะที่คนอื่นชโยจบแล้วเราก็จะชโย
เออ โย
คำเบรกขึ้นมาหน่อยนึงเงี้ยเป็นการเรียกร้องความสนใจที่ผิดนะ
<laughs>
ทีนี้พอโตขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้คนมามองเราว่าจะทำยังไงดีวะผมเรียนเขียนรูปมานะครับ
ครับ
เรียนเพาะช่างเรียนออกแบบโฆษณา
ครับ
เวลาเขียนรูปเนี่ยกว่าคนจะยอมรับเราเนี่ยมันใช้เวลานานเรารู้สึกว่าสายนั้นมันช้าเหลือเกินเราก็เลยเอ้ยมาโดดเด่นสายบันเทิงดีกว่าไหม
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำเพื่อตอบโจทย์ปมด้อยในวัยเด็ก
แต่เพื่อนคนหนึ่งที่ผมรู้มาที่พี่คบมาตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยก็คือพี่โน้ตเป็นคนที่แนะนำให้พี่ได้ มาทำการเขียนอย่างจริงจังใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่จริงๆแล้ว
ที่มามันเป็นยังไงนะพี่
อุดมแต้พานิชนี่ผมมารู้จักเขาเมื่อตอนผมเรียนเพาะช่างแล้วผมเป็นรุ่นพี่เขา2
ครับ
ปีแล้วอุดมจะเป็นคนที่จดไดอารี่ทุกคืนผมรู้สึกว่ามันเขียนอะไรมันนักหนาวะ
พี่เคยแอบอ่านปะ
จะเหลือเหรอก็แอบอ่านมันเขียนอะไรถึงเราบ้างวะอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าว่ามันเป็นคนเขียนหนังสือดีเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเขียนแบบนี้บ้างก็เลยเริ่มต้นจากการเขียนไดอารี่
อ่าอ่า อ่า ครับ
ถ้าจะถามว่าผมเริ่มต้นเขียนจากใครก็น่าจะตอบมาจากอุดมได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องสั้นนี่ก็จะเริ่มจากคุณสุบุญเลี้ยง
แต่ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยการวาดเองหรือการเขียนเองมันก็ต้องมีสไตล์แล้วสไตล์ของพี่ตอนนั้นพี่หาตัวตนของตัวเองได้ยังไงฮะ
ผมได้รับแรงบันดาลใจในการเขียนมาจากนักเขียนของศิษย์สะดือเป็นต้นว่าคุณอิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์
ครับ
คุณตู้จรัสพงศ์คุณดอนเขียนนะครับคุณประภาสชนสรานนท์คือนักเขียนที่เขียนพ็อกเก็ตบุ๊กในแนวตลกโชคดีที่ชีวิตช่วงที่วัยรุ่นนะครับผมได้มีโอกาสไปทำหนังสือศิษย์สะดือนะครับหนังสือพยานใหญ่กับคุณสุบุญเลี้ยงแล้วไปทำฝ่ายอาร์ตทำภาพประกอบหนังสือแล้วทีนี้ในสำนักศิษย์สะดือเนี่ยมันก็จะมีตะกร้าที่คนนอกเนี่ยเขาส่งเรื่องสั้นมาเพื่อจะลงในนิตยสารเราแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราอยากจะได้รับการสนใจบ้าง
ครับ อืม อืม
ก็เลยแอบเขียนเรื่องสั้นไป
ที่ผมทราบมาหนังสือเล่มแรกของพี่นี่เป็นหนังสือที่ฮิตพอสมควรขายได้ค่อนข้างดีด้วย
เอาขายดีขายดีใช่ใช่ใช่งานรวมเรื่องสั้นเล่มแรกของผมเนี่ยผมใช้เวลาในการเขียนแค่เดือนเดียวเองเพราะจำได้ว่าเมื่อพี่จุ้ยเนี่ยเขามาอ่านเรื่องแรกของผมคือเรื่องแกงไก่ล้างโลกใช่ไหมครับพี่จุ้ยเขามาอ่านแล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบเขาก็บอกว่าอย่าลงในนิตยสารเลยให้เขียนมาให้ครบ8เรื่องดีกว่าเดี๋ยวทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเลย
ขายดีมากด้วย ครับ อืม อืม เป็นเล่มอืม
ผมก็อุ๊ยโหพี่จุ้ยให้โอกาสเว้ยเฮ้ยเมื่อโอกาสเราเปิดรอเราอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยรอช้าไม่ได้
ครับใส่เลย
ใส่เลยพี่จุ้ยอ่าน8เรื่องชอบก็ได้พิมพ์นะครับพอพิมพ์เป็นเล่มเรื่องแกงไก่ล้างโลกคือชื่อปกขายดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจากคนที่ไม่เคยมีใครสนใจคุณนึกออกป่ะ
ครับ อืม
คนที่แบบว่าเรียกร้องความสนใจมาตลอดชีวิตอะวันที่หนังสือออกนะครับผมไปเดินในร้านหนังสือ
ครับ
ถึงแม้จะเห็นแค่สันปกอยู่ในหนังสือแบบนับหมื่นนับพันเล่มในร้านนะครับแต่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นสันปกที่ใหญ่เหลือเกินอะความจริงมันบางกว่านิ้วก้อยนะแต่ในสายตาเรามันใหญ่เท่าแบบว่า Yellow Pages อะ
เออ
ตัวหนังสือชื่อพิง ลำพระเพลิงมันใหญ่โตเหลือเกินวะ ชีวิตผมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยยังไม่เคยมีวันไหนเนี่ยภูมิใจเท่าวันนั้นเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นแหละฮะพอพี่ทำหนังสือเล่มแรกแล้วประสบความสำเร็จพี่มีการวางแผนยังไงต่อชีวิตของเราบ้างฮะ
รู้สึกว่าอยากรวยคือตอนที่ผมทำหนังสือ Pocket Book เนี่ยผมเป็นคนทำ artwork เองด้วยใช่ไหมครับแล้วผมก็บังเอิญว่าเขียนเองด้วย
ครับ อืม
แล้วก็เป็นคนคุมเรื่องเพลทเรื่องกระดาษเรื่องกระบวนการผลิตเรารู้ cost หมดว่าเอ้ย 10% จากราคาปกเนี่ยไม่พอแล้วสำหรับเราเรารู้สึกว่าถ้าเราเขียนเองพิมพ์เองเนี่ยเราได้เต็มๆเนื้อๆเน้นๆนะครับพอพี่จุ้ยให้โอกาสในการทำหนังสือเล่มแรกปั๊บเราก็เนรคุณพี่จุ้ย
อืม
<laughs> ด้วยการออกมาตั้งสำนักพิมพ์เองใช้ชื่อว่าสำนักพิมพ์พิลาไลยระหว่างที่เขียนไปเนี่ยก็ไม่มีเงินทุนด้วยนะก็ใช้ตีเช็คล่วงหน้าก็พิมพ์ไปขายไปพิมพ์ไปขายไปเงี้ยออกไป7เล่มร้านหนังสือก็สั่งจังเลยพิง
ฮะ
ลำพระเพลิงเราก็โอ้โหหนังสือเราขายดีเว้ยก็สั่งพิมพ์เพิ่มก็ส่งไปร้านหนังสือส่งไปร้านหนังสือ6เดือนตีกลับโอ้โห
อืม
หนังสือเหลือเต็มครัวเลย ก็เลยเจ๊งเป็นหนี้โรงพิมพ์อยู่ 500,000 บาทเช็คก็ตีไปกองอยู่โรงพิมพ์แล้วอยู่เมืองไทยไม่ได้แล้วก็บอกภรรยาว่าเฮ้ยตัวเองอยู่เมืองไทยไม่ได้แล้วว่ะ
ครับ
ขายของหมดบ้านเลยเพื่อจะไปอเมริกาไปทำงานใช้หนี้พอไปถึงนู่น ชีวิตเหมือนในหนังเช้าเช้าล้างจานนะช่วงบ่ายเขียนบทพอขึ้นรถกลับบ้านเขียน storyboard บนรถรางอ่ะเป็นแบบหนังสือวาดรูป
อืม
drawing อ่ะแล้วซื้อโยเก้นปาดแบบเอาปากกาหมึกตัดๆอ่ะปาดแสงเงาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
กลางคืนพิมพ์ พอพิมพ์เสร็จได้บทหนังมาปึกหนึ่งชื่อเรื่องพรุ่งนี้ก็สายสะดือก็เดินไปบอกภรรยาเขาเขียนบทเสร็จแล้วนี่เราก็ใช้เสร็จหมดแล้วเขาจะกลับไปเมืองไทยไปเป็นผู้กำกับหนังภรรยาก็บอกว่าจะดีเหรอเพิ่งจะหมดหนี้เองนะไม่ได้ไม่ได้ตัวเองความฝันรอไม่ได้มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ
อืม
ผมเป็นคนโชคดีภรรยาจะตามใจอ่ะอยากกลับก็กลับก็เดินทางกลับมาพร้อมกับบทภาพยนตร์เรื่องพรุ่งนี้ก็สายสะดือ ถือบทหนังไปยังบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์หิ้วบทหนังไปเสนอคุณวิสูตรปั้งคุณวิสูตรครับถ้าผมไม่ได้กำกับเองผมไม่ขายบทครับคุณวิสูตรมองหัวจดเท้าเลยโอ้โห
ฮะ